สวัสดีค่ะ ตอนนี้เราอยู่กันที่ร้านอะไรวะหัวรถจักรรางรถไฟ เป็นร้านตักสุราพญาไทเดิมนะคะ ตอนนี้เปลี่ยนเจ้าของแล้วก็เดี๋ยวเราดูว่าเปลี่ยนแล้วจะตกแต่งกันยังไงเดี๋ยวดูรอบๆนะคะ มืดมาก สมาชิกค่ะสมาชิกวันนี้ อยากกินอะไรกันแล้วหมดกันเลยค่ะ ค่ะกล้องหน่อย ชิมไหม พร้อมพร้อม สู้กล้องหน่อยค่ะสู้กล้อง วิดีโอนะคะวิดีโอ พี่หม่อมค่ะพี่หม่อม
สวัสดีค่ะ อันนี้ดารานำนะคะ คนนี้นี่ค่ะดารานำนะ
เป็น
นักแสดงนะคะ นักแสดง
นักแสดงนำของเดอะแก๊งนะคะ โชว์หน่อยค่ะ เย้
เฮ้ยอายเขา
อันนี้ผู้กำกับนะคะผู้กำกับนะคะแล้วก็อันนี้ตัวประกอบค่ะตัวประกอบ
คุณกำกับนี่อะไรคะ เด็กอยากยกไฟ
ตัวประกอบฝ่ายชายนะคะ
ฝ่ายชายนะคะ
อันนี้ไม่ super effect นะคะ super effect ของเรา
แค่เสียงหัวเราะก็เป็นไง
นี่ super effect ของเรานะคะหลีเองสิทธิ์เจ้าแม่ลิมกอเหนียวนะคะ
บ้าง ใช่
แล้วอันนี้ตากล้องค่ะตากล้อง
ถูกต้องตากล้องเหมือนเดิมทุกงานกับทุกงาน
โอเคค่ะ
ใครอ่ะ
มันเอฟเฟกต์ทำงานแล้ว
คนมาไม่ วันไม่เสิร์ฟพอดี ไปปิด
มาเพื่ออะไรคะมาเพื่อกินข้าวไข่เจียว
มาเพื่อกินค่ะ
ใช่ค่ะถูกต้องถ่ายเปล่าถ่ายเปล่า
อันนี้อะไรคะอันนี้อะไรอันนี้อะไรเมนูอะไรคะอันนี้
ยำทะเลลำลงไปที่ทะเล
ยำอะไร
ยำลงไปทะเล
นี่ทะเลอันนี้ไข่อะไรนะ
ไข่เจียวกุ้งสับ
อันนี้อะไรคะ
หม่อมเท่ค่ะ
ยำกระพุ้งค่ะ ไม่ใช่
ชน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 
แก้วเปล่าชน
โอ้โหจะแก้วเปล่า พร้อมพร้อม
ผมไม่กินเหรอ
วันนี้แขกรับเชิญวันนี้สู้กล้องหน่อยสู้กล้องหน่อย ฉันได้มาโอ้ดูภาพเมฆไปเดี๋ยว ของใส่แล้วใส่ ไม่เข้าอ่ะ แม่งไม่ให้เป็นหัวติดโบ